หมูเด้งชนะโพลเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจากรายการชื่อดังระดับโลกอย่าง The Tonight Show แบบถล่มทลายเลยครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับแหมเจ้าหมูเด้งของไทยเรานะฮะชื่อเสียงตอนนี้แรงไม่หยุดจนฉุดไม่อยู่จริงเลยนะครับ เรียกได้ว่ารันไปทั่ววงการทั่วโลกครับไม่ว่าจะเป็นวงการกีฬา วงการแฟชั่น วงการบันเทิง รวมไปถึงวงการการเมืองสหรัฐด้วย ล่าสุดครับรายการชื่อดังระดับโลกจากสหรัฐอเมริกา อย่างรายการ The Tonight Show Starring Jimmy Fallon นะครับซึ่งมีผู้ติดตามใน YouTube กว่า 31.9 ล้านคน ในช่วง Tonight Show Polls นะครับเขาได้มีการทำโพลเนี่ยหลากหลายเรื่องนะฮะแล้วก็เอาผลโพลมาโชว์ในรายการ หนึ่งในนั้นนะครับมีเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐด้วย ซึ่งเขาก็มีแคนดิเดตหลักๆก็ 2 คนฮะก็คือคามาลาแฮร์ริสนะครับกับโดนัลด์ทรัมป์นะฮะแต่ว่าในโพลนี้ครับมีหมูเด้งของไทยเราเนี่ยไปอยู่ในตัวเลือกด้วย ซึ่งผลโพลนี้นะครับก็คือคามาลาแฮร์ริสนะครับได้ไป 4%ครับโดนัลด์ทรัมป์ได้ไป 3%ส่วนหมูเด้งของเราได้ไปถึง 93%ครับโอ้โหเรียกได้ว่าโพลนี้ชนะถล่มทลายเลยนะฮะแล้วเขาก็มีการเอาผลโพลนี้เนี่ยไปโพสต์ไว้ใน X ของรายการด้วยก็มีคนกดไลค์กดแชร์กด repost เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับปรบมือให้เลยครับเจ้าหมูเด้งครับหลายคนก็แซวนะครับว่าเออไม่แน่นะ ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะได้เจ้าหมูเด้งไปนั่งตำแหน่งประธานาธิบดีก็ได้นะครับ ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ